กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast กับอูนะครับ สำหรับเทปนี้เป็น Monster Review นะครับ ตัวที่เราจะเอามารีวิวกันวันนี้คือ Tyron นะครับ หรือว่าผัวน้ำนะฮะ Tyron หรือว่าผัวน้ำเนี่ย ซึ่งเป็น monster ที่ใช้ได้ดีนะครับ ทั้งใน Arena แล้วก็ Guild War ด้วยนะครับ ใน Dungeon เองก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสำหรับตัว Tyron ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ ก็คือจะเน้นไปทาง Guild War นะครับ ก็คือจะเป็น Tyron High Speed นะฮะ เน้นให้ speed เยอะๆไว้ไว้ก่อนนะฮะ อ่า โอเค ซึ่งผมจะทำให้ speed มันเยอะเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เปิด อ่า เวลาที่เริ่ม Arena เนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดก่อนเลยนะครับ ก็คือทำไมต้องต้องเปิดก่อน เพราะว่า Tyron เนี่ยมี skill ที่สามารถทำให้แช่แข็งศัตรูทั้งทั้งทีมได้นะฮะ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราสามารถทำ damage กับทีมศัตรูได้นะครับ เป็นการตัดตัดจังหวะนั่นเองนะฮะ อ่า โอเคสำหรับ Tyron เนี่ยก็มี skill ดังต่อไปนี้นะครับ อ่า skill ของ Tyron Spirit Throw นะครับ ท่าแรกก็คือโยนลูกบอลพลังเข้าไปป้าบนะครับ ทีนี้ก็คือมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีต่อเนื่องด้วยนะฮะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าโยนก้อนแรกไปเสร็จแล้วปึ๊ก อ่า มันก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะโยนก้อนต่อไป ถ้าโชคดีอีกก็โยนอีกนะครับ ผมเคยผมผมเคยโดนโยนนะครับ ไม่ไม่ใช่โยนใส่เขานะฮะ เคยโดนโยนมาประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง โยนใส่เขานี่ก็สองสองสามทีก็ดีแล้วครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ในแต่ละครั้งที่โจมตีนะครับ ก็คืออ่าถ้าเกิดสมมุติว่าโจมตีแล้วติด critical rate แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ tyron เนี่ยได้รับ buff critical ในการโจมตีด้วยครั้งครั้งต่อไปนะฮะ อ่าท่าที่สองไซโคลนนะครับ พายุไซไซโคลนพายุหมุนนั่นเองนะฮะ ก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับด้วยไซโคลนสองครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดตีวืดสอง turn นะฮะ อ่า ก็เป็นท่าที่เอาไว้สกัดขัดขวางอีกท่าหนึ่งน่ารำคาญพอสมควรเลยนะฮะ อันนี้นี่คือทีเด็ดนะครับ ไฮไลท์ของ tyron อยู่ที่ skill นี้เลยนะฮะ ก็คือ Hailstorm นะครับ Hailstorm นี่มันคือลูกเห็บนั่นเอง อ่า ก็คือ tyron จะปล่อยลูกเห็บลงมานะฮะ แล้วลูกลูกเห็บเนี่ย ก็จะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ในฝั่งตรงข้าม แล้วก็ทำให้ศัตรูติด freeze turn หนึ่งนะฮะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมทำให้มันเปิดก่อนนะฮะ ก็คือพอเปิดก่อนเสร็จแล้วก็ใช้ Hailstorm ใส่เลย ยิงลูกเห็บใส่ อ๋อ โดนหัว โดนหัว ศัตรูก็ ลงไปแข็งเลยนะฮะ คราวนี้เราก็โจมตีได้ได้สบายนะฮะ อ่า แล้วก็เป็น skill leader ที่ไฮไลท์ของ tyron นะครับ ก็คืออ่าตัวนี้ Leader Skill ก็คือจะเพิ่ม Attack Speed ให้กับ Ally Monster สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดจะอยู่ที่ไหนนะฮะ อ่า จะอยู่เชียงใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ จะอยู่ใน Arena Guild War หรือว่าจะอยู่ใน Dungeon ก็ตามนะฮะ ก็สามารถที่จะเพิ่ม Attack Speed ให้ทีมได้ มีประโยชน์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อ่า ทีนี้สำหรับ tyron เนี่ย ตอนที่เป็นผัวน้ำเฉยๆนะครับ อ่า เป็นพ่อบ้านใจกล้าระดับล่างนะฮะ ก็คือทีนี้หลังจาก Awaken แล้วกลายร่างเป็น tyron แล้วนะครับ ก็จะทำให้ skill หนึ่งเนี่ย มันสามารถโจมตีต่อเนื่องได้นะฮะ จาก Spirit Throw ทำจากท่า Spirit Throw ธรรมดากลายเป็นท่า Spirit Throw ต่อเนื่องนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดู rune กันนะครับ rune ของผมนะฮะ tyron ก็คือจะเป็นอ่า Swift กับ Focus นะครับอ่าทำอ่าทำไมต้องเป็น Swift กับ Focus Swift ก็คืออ่าเป็น rune ที่ทำให้ อ่าเวลาที่สะสมครบเซตนะครับก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้ ด้วยนะครับโบนัสอ่าโบนัส speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะคือผมก็พยายามที่ทำให้อ่าโบนัสทั้งหมดของ rune ที่ที่มีเนี่ยเป็น speed ให้ให้หมดให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเบอร์หนึ่งนะฮะ อันนี้เบอร์สองอ่าเบอร์สองก็ speed สี่สอง accuracy ยี่สิบ เอช พี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ rune เบอร์สามนะครับอ่า speed กับ เอช พี โบนัสนิดหน่อย เบอร์สี่นะครับพอดีอันนี้ขี้เหร่นิดนึงนะฮะแต่ว่ามันบวก speed เยอะก็เลยเอามาใส่เอาไว้นะฮะ อ่าเบอร์ห้านะครับก็บวก speed สิบสามนะครับ แล้วก็เบอร์หกของผมเนี่ยก็คืออ่าเป็น accuracy เต็มที่เลยนะฮะเกือบเต็มละแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยว่า ไม่มี speed นะครับถ้ามีโอกาสยังไงก็จะทำให้เป็น accuracy แล้วก็บวก speed อัดอัดเข้าไปอีกนะฮะ อ่าโอเคหมด rune แล้วเดี๋ยวเราลองเอา tyron มาเล่น arena จริงๆเลยนะครับมาดูว่าความเร็วของเขาเนี่ยจะระดับไหน อ่าจริงๆแล้วสำหรับไอเนี้ยอ่าสำหรับ arena เนี่ยเราเราก็เป็นดูดูเป็นทิปนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือเราเราจะสามารถสังเกตได้ว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะเร็วไม่เร็วเนี่ยก็คืออ่าถ้าดูง่ายๆแล้วกันก็คือดูที่ leader ของฝั่งศัตรูก่อนถ้าฝั่งศัตรู leader เป็นรูปดาบลอยๆมีสามเงาอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบว่าเอ้ยมันมีแบบ speed ด้วยนะ เอออันนี้คือเป็นไปได้เหมือนกันว่าเอ้ยฝั่งเขาว่าอาจจะเร็วกว่าเราได้นะฮะแล้วที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องระวังให้ดีนะครับตัวตัวนี้ก็คืออ่าตัว priest ไฟเนี่ยโคเนี่ย คือต่อให้มันไม่มี buff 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 speed บางครั้งมันก็ยังเร็วกว่า เออเร็วกว่า tyron ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีโคแล้วเนี่ยมาถึงปุ๊บเขาเปิดโล่แล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดทางแก้เกมไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้า freeze จะใช้ไม่ได้ผลละนะครับ อ่ามาลองดูกัน tyron ดูจากทีมนี้นะครับอ่าเป็นไง เราก็ได้เปิดก่อนนะครับก็ Hailstorm ไปเปิด อ่า Hailstorm อุ้ยโดนลิงจิ้มเข้าไปนะครับจุบไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่เสียหลักครับ ลุยต่อไป กัปตันน้ำครับก็โบกสะบัดชัยนะฮะอ่ามังกรก็เป่าปูดเข้าไปนะครับอ่าสร้างความรำคาญนิดนึงนะฮะ นี่อาร์คแองก็ต้องระวังนะครับ โยนสปีดโถเข้าไปมังกรพ่นไฟปูดลงไป โอ้ยแต่ธาตุน้ำละแวมไฟก็เริ่มตีไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรครับอ่าลุยไปหนึ่ง อ่านี่นะครับตกไปแล้วหนึ่ง arena นะครับ อ่าดูอันนี้ต่อโอ้อันนี้มี attack speed ด้วยแถมมีโคด้วยนะครับ อ่างั้นผมไม่เสี่ยงดีกว่าเปลี่ยน อ่าอันนี้น่าจะน่าจะได้ก่อนเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น arena สไตล์ noob ๆนะครับอ่าถ้าใครแบบมีวิธีอื่นก็แชร์กันได้นะครับอ่าเดี๋ยวทางผมนี่ก็จะเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะฮะ อ่า บวกสะบัดชัยครับ อ่า เหมือนเดิมเลย ไซลอสยิงไฟตูมเข้าไป พายุหมุนปึ๊ดๆอ่าทำให้เกิด glancing hit นะครับ ตีวืด หยุดนะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมครับ tyron ผมนี่ตีต่อเนื่องไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมา สมกับเป็นสายดวงเทพจริงๆนะครับ <laughs> ดวงกุดของสายต้องไปทำบุญละ แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าสามที โอ้โห นานๆทีหนึ่งได้ tyron นะยอดมากนะฮะ นาตีหมี หมีต้องคุกเข่าลงนะครับ ตอนนี้ หมีทำตัวไม่ถูกแล้ว นี่แน่ ตึ๊บ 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 โอ้โห กัปตันอะไรเนี่ย กัปตันกินยาโดบมานะครับ ตี extra สาม turn เลยนะฮะ โอ้โห นี่สองแล้วนะครับ อ่า เราก็ต้องเลือกดีๆนะฮะ อ่า ต้องเลือกดีๆ อันนี้นี่ไม่รู้จะเสียงดีไหมนะเนี่ย มีทาเนียด้วย อ่า ลองดู สงสัยอันนี้คือเป็นทีมล้างไพ่แน่เลย โอ้โห ติดปีกมาด้วย โดนทาเนียล้างไพ่แน่นอนครับงานนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเป็นไงนะฮะ โบกสะบัดชัยสักทีหนึ่งก่อน เป่าปูดนะครับ นี่โดนทาเนียล้างไพ่เรียบร้อย เพิ่ม Attack Speed นะครับ แต่ฝั่งนู้นไซลอสมัน โดน reset skill ไปแล้วนะฮะ โอ้โห เกลียดอีฟิตก็เงี้ย นี่นะหยุดมังกรก่อน อย่านะ ปาก เสร็จไปหนึ่ง ทีมนี้นี่ อีฟิตนี่น่ารำคาญจริงๆเลย คือส่วนใหญ่อีฟิตเนี่ยถ้าเกิดมันติด extra แล้วมันมันมันจะน่ากลัวมากเลยนะเลยนะฮะ แบบยิ้มเพลเลย ส่วนใหญ่ extra ไม่ค่อยลงผมหรอกครับ นะครับ นานๆทีนึง ฝั่งนู้นน่าจะติดบ่อย เป็นเรื่องปกติของชีวิตเลย ทำใจปลงได้แล้ว อ่า ทาเนียเหลือทาเนียคนเดียวแล้ว ตัวแสบติดปีกด้วยใช่ไหม นี่แน่ ตีไส้แตกนะครับ อ่า โอเค หมดไปแล้วครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวอันนี้เป็น example แล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า การเล่น Arena ด้วย Tyron High Speed นะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวลองเอาไปสาธิตให้ดูนะครับ ในหอคอยร้อยชั้นแล้วกันนะครับ อ่า มาดูกัน <coughs> ลองเอาทีมหยุดอย่าขยับมาเล่นดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็ ทีมหยุดอย่าขยับขยับนะครับ อยู่ไหนเนาะ น้องเต๋าอยู่ไหน อ่า นี่เอาสมชายเข็มกัดลงมาฮะ น้องเต๋าลมนะฮะ แล้วก็ นี่แซฟาเพียๆเลย โอ้ แต่ดูบอสแล้ว น่ากลัวนะเนี่ย อ่า อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าทีมทีมนี้ก็ อ่า เจอบอสอาจจะมีมีมีปัญหานิดนึง เพราะว่ามีเอ่อ มีตัว วาแสงสองตัว ซึ่งมันป้องกัน stat ได้นะฮะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวดูเป็นแนวๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วสำหรับ dungeon เนี่ยนะครับ อ่า ถ้าให้เทียบกันเนี่ยผมแนะนำให้เป็น อ่า ผัวไฟจะดีกว่าผัวน้ำนะครับ อ่า เพราะว่าผัวไฟเนี่ยมันมีท่าที่มันเอาไว้ reset cooldown ได้ได้ด้วย อ่า อันนี้ดู Hailstorm นะครับ อ่า ทำให้ติดทั้งทีม ติดแช่แข็งทีมเราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ สบายๆนะครับ อ่า เต๋าลมก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับ อุ้ย เล่นผิด แต่ไม่เป็นไร นี่คือแบบขนาดว่าทำติด sleep ทีนึงมาแล้วนะครับ อ่า ก็อยู่ลุยต่อไป ลุยต่อไป ตัวไหนก็ Attack Bar ใกล้เต็มก็ตีต่อไปนะครับ ทำให้มันหลับหรืออะไรไป อ่า หลับละ คราวนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ตัวไหน Attack Bar ใกล้เต็มก็ จัดไป อ่า ทีมอย่าขยับ อย่าขยับไหม อย่าขยับนะครับ หยุด อย่าขยับ อย่าขยับ หนึ่งสองนะครับ อ่า หนึ่งสอง อย่าขยับนะครับ ปาก อ่า ขยับได้แล้วครับ งานนี้เสร็จแน่ อ้าว เย่ติดสตาร์ทโชคดีไปนะครับ อ่า หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง อ้าว โอ้โห cooldown ยังไม่เรียบร้อยเลย อ่า เรียบร้อย อย่าขยับ แล้วก็ reset cooldown ซะ อ่า แบบนี้ อ่า นี่ก็พอให้เป็นไอเดียได้นะครับว่า อ่า ลักษณะการใช้ของ tyron เนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือเป็น monster ที่โดยสรุปใช้ได้ดีทั้ง Arena Guild War และ Dungeon นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือไต่หอคอย หนึ่งร้อย ชั้น hard ได้ด้วยนะครับ ก็คือจะใช้ได้ในหลาย ๆ ฟลอร์เลยนะฮะ อยู่ที่การจัดทีมด้วย โอเค ถ้าเกิดสมมติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ สำหรับ Tyron Trip วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยนะครับผม สวัสดีครับ